เออไปนะลูกนะมามากุดลังนี้ลูกมามามาเออมาปักพ่อเรียนรู้รถประทำให้ใบออกใบเฉย เออ เอ็ดอ๋อ เห็นพอมั่งเอ้ยว่าอยู่กับตุน พอมึงเตี๋ยวสมาเลเจเมากับควาใจไม่ตุระไม่กิดกลับบ้านกลับเมือง ชวนกันเลี้ยวนะแกเลี้ยวอย่างอุบาทนะ จึงนี้มาอยู่ตับปลือแกนี้บวชบวช อ๋อบวชเร็ว เฮ้ยว่ากันบวชเร็วกูกินสักถ้วยกัน ไอ้ร้อยอ๋อนึกว่าคง อืมนี่ในพระดูอยู่ในโดไว้ร้องเพลงให้พระฟังสักเพลง รับรองว่าเพลงนี้แกต้องชอบเพลงไรคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกกันในหวยหง ต่อไปฉันคง จบเตรียมตรงนั้นใช่ฉันคงเหลียวคลดเหลียวเล็บลาคลดเหลียวทีนี้ รับรองว่าเพลงนี้ผลลวงต้องจบ ใช่ต่อไปฉันคง คงกับข้าวปูดถึงฉันกับวัวเปลว่ากินฉันคงกับคลดคงเอ๊ะ ยังตังมั้ง ยังเป็ดสิบก็ตังอีกทีเปื่อนพอเอา ไป เอ้ย ไปเซเว่นเดียวเรา ไปนั่น ไม่รู้รถใครจอดอยู่หลังโรงยืมก่อนเนาะ มันไม่รู้ยังเท่าไหร่เพื่อนก็ขี่ไอ้สปรินเตอร์ เราฮอนด้า เอาเป็นไง พอมันก๊กหนึ่งหมดเดี๋ยวแข่งก๊กสองก่อน เอามันท่วมแข่งกลับ มานี่ ขี่มาเท่าไหร่ขี่มาคันหนึ่งครับ กูถามว่าเข็มไม้ขึ้นเท่าไหร่ไอ้บ้า โอเครถต้องเลถ้าโดนเลเข็มไม้ก็พลัดคูเลยอ๋อ ไปก้มเลอยู่แต่รถมากๆกัน รถเยอะๆรถเหมือนฝูงแมงเม่าอ่ะ วันก่อนกูตั้งด่านตรวจไม่หยุดมึงที่ประตูน้ำเห็นป้ายเขียนว่าหยุดตรวจ นึกว่าท่านจะหลับสักตื่นเลย เพราะว่าเออไม่เป็นไรถ้าเขาหยุดตรวจพ้นดีกว่า เบ้อภาษาข้าราชการภาษานายเข้าใจลำบากโว้ย เรารู้ว่าข้างหน้าทางโค้งกูขับช้าๆกลมทางไปปักป้ายขับช้าๆอันตรายบิดพลัดคูเลยกูเนี่ย บ้าจริง วันก่อนมาเที่ยวเมืองชุมพร แวะขี้ปั๊มน้ำมันบอกขี้เสร็จไปจอดในเมืองด่าตำรวจนึกจะจอดก็จอดไม่อ่านป้าย ป้ายเขียนว่าไงป้ายเขียนว่าจอดเฉพาะวันขี้ ขี้แล้วยังด่าดูสิ ทำตัวลำบากกับเราประชาชน ค่ายทหารก็เหมือนกัน พอเราไปแล้วค่ายทหารยินดีต้อนรับพอเดินเข้าไปสองร้อยเมตรเขตทหารน้ำข้าวว้าว แล้วเลยว่ายินดีต้อนรับอะ เฮ้ยชักจะง่วง โอเครถยังง่วงง่วงเลยอย่าขี่นอนหลับดิ ไม่นอนเลยกลางคืนก็นอนหลับทั้งคืนนะแต่ขวัญว่านอนไม่หลับอ่ะ นี่ยังง่วงอยู่เลยเนี่ย บ้า ขวัญว่านอนไม่หลับยังง่วงอยู่เลย อืม มานี่ ไม่เอารถ เอาลักแล้วเย็ดแม่ ไปเซเว่น ไม่ได้อุดหนุนเซเว่นนอนไม่หลับเด็กรุ่นใหม่เรา ขี่รถไม่แรงมั่งไอ้เย็ดแม่ กูหลีกแล้วยังชนมึงอะ ไม่หลับนะกูหลับตอนไหนเรื่องของกูมึงไม่ต้องเสือก กูไม่ใช่เรียนหนังสือไอ้เหี้ย ชนเพื่อนไม่ขอโทษ ไอ้อุบาทไอ้พวกเปรตเนี่ยเทศบาลกวาดขยะใส่ถังไว้โอ้ คุยกุมคังกุมคังไม่ใช่มันหลับนี่เย็ดแม่ม กูไม่ใช่มีหม้อข้าวได้ได้กินปลาได้ไม่ใช่ไก่ทูน่าเด้ แต่พวกชั่วปล่อยกินก็พาข้าวผัดไม้คลักคลัก เราเปล่า บอกเขาคลอดกายตุ้มดอกหมูเราต่อได้คลอด เฮ้ยเหนื่อย เอาชนสุนัขแล้วเหรอ ในเรื่องมันเป็นมายังไงเล่าให้ฟัง ผมเดินข้ามชาดนผมหลีกแล้วมันยังชน ลูกกูไม่ผิด รถต้องวิ่งบนรถได้ยิงชนในหน้าพิษแต่ชนบนรถไม่พิษเข้าใจหรือเปล่า ไปเลยลูกเบา โซ่ขาดแล้วพ่อ รุนหนักอ่ะมึงอย่ารุนที่แบกอะไม่หนักไอ้เหี้ย เออใช่ได้แล้วกู กูไม่ปล่อยคนชั่วลอยนวล กูแจ้งความ ฉันทำงานตามหน้าที่ก็ไปไล่ฟังแล้วลูกนายผิดเพราะไปชนเขา เข้าใจไหมยอมรับไหมว่าลูกนายผิดไปชนเขา ฉันถามทำไมไม่พูดผมไม่พูดจนกว่าทนายผมจะมา ทนายผมมาแล้วคุณเดือดร้อนนะ จะถูกสั่งย้ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ให้เวลาสิบนาทีตกลงกันไม่ได้กูจับทั้งคู่เดี๋ยวกูกลับมา ไปเสียตา ติดรักเลยไม่ได้ปีนเมียเลย ไอ้ควรไม่ปลื้มลูกละดอก นะไปเสียตา เออจริงเนี่ยไปเดี๋ยวเวอร์กระดัน <laughs> เจ็ดมาเชื่อเลยกูกว่าฟ้า
เข้ามาดิ L U X I N X N X L U X I N L X U L N พี่ใจไม่รู้ไอ้เกลือ เต่าเตโรโรหน้าไอ้เกลือพวกชักเต่าดำปลาแล้วเลยเกลือ สวย สมควรเลย ควาใจช่างนักช่างหน้าพี่หน่อยเออพี่เทงเอออย่านำเรื่องเมียไปบอกเด็ดโผเด็ดเมเด็ดขาด เพราะล่ามันทำให้เจ้างานเจ้าการ ตกทบเลยเจ้า ให้เกลือทบเลยเจ้า ดวงกูนี่พอที่ กูได้เป็นเกลือเจ้าเมืองวันนี้เผินพี่พี่เผินเปรตเปรตกูไม่กอบ วานกู เบนดาวดาวต่อเด้อหน่อยเบนมึงอะ เก้เบนจนตัวเอ็นเผินเปรตเปรตแต่ตุ้ยน้ำลายใจละยืนเบียร์จะก็รอยเจ้า เราได้ใช้ชวนกับกู ไป ไปอยู่หัวเมืองรองเลยค่อยกลับมาตายโหงพร้อมกัน น่าไม่ต้องไหวหรอก ไปเถงไป ไปเถง เถงไปปลางเล็กเลย แม้ตัวได้ใช้ชวนกับกูนายเท่งอ่ะ เลือดได้กูกับเจ้ามือแล้ว เข้ามานี่ เข้ามานี่ เข้ามา ไอ้ที่กูใช้มึงเข้ามา ไอ้บัดซบ เข้าไปตันตบจะเนอะ เข้าไปตันตีจะเนอะ นายเต็งไม่ใช่นายหน่วยครับ นายเต็งหน้าทุนบุคคลไม่ใช่หน้าสาธารณะแค่เพื่อนนึกได้นึกตบ แต่นายเต้คนเราทำผิดจะต้องยอมรับผิดผมไม่ผิดผิดไม่ผิดผิดไม่ผิดอย่าเถียง ไม่ผิดได้ไงฟ้าใจมีเมียทำไมไม่เข้ามารายงานเรา ทำไมยังช่วยกันปกช่วยกันปิด โอ้ถ้าบันนั้นกระหม่อมก็เวลาอธิบายนาที หรือว่าจิบนาทีห้านาทีก็ตามใจอธิบายให้พระองค์ในการใช้ทักที ว่าการเป็นขี้ข้าเป็นลูกน้องเพื่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ กว่าใจโกเม็ดเมียเมียมันเป็นเรื่องช่วยหลงไม่ไปยังไง กว่าใจโกเม็ดเมียเมียมันเป็นเรื่องช่วยหลงเรื่องของเทวดามาไม่เกี่ยว ไอ้เต็งเป็นก้อยเลยกว่าใจเป็นก้อย และประการที่สำคัญกว่าใจก็ตั้งนักตั้งหน้าพี่เหนือพี่เต็งเอ้ยอย่านำเรื่องเมียไปบอกเด็ดผัวเด็ดเมียเด็ดขาด สมมุติว่าผมก้าววังมากราบทูลองค์ราชาว่าปันนั้นปันนั้นปันนั้นกว่าใจมีเมียเจือนเจือน ทีหลังองค์ใจก็ต้องอ้าวว่าผมนี่เลียเจ้าเลียนาย อ้าวว่าผมนี่เลียแกงเลียก้าวองค์ใจก็ไม่ไหวใจผมต้องตีผมต้องจัดผมมันเก็บตื่นจัดไอ้หนุ่ยเดียวเลย ทีนี้พระองค์โรไปแล้วก็เราไม่นำเรื่องกว่าใจมาบอกพระองค์พระองค์ก็โกรธ ถ้าผมนำมาบอก กว่าใจก็ต้องโกรธผม นี่ผมไม่นำเรื่องตัวองค์กระจายมาบอกพระองค์พระองค์ก็โกรธ บอกก็โกรธไม่บอกก็โกรธ บอกก็ตายไม่บอกก็ตายบอกก็ตกจัดไม่บอกก็ตกจัด กีกามันตายองค์ตั้งขึ้นตั้งลงปะนั่นเออ ฮะ กีกามันตายองค์ตั้งขึ้นตั้งลงปะนั่นเออ ไอ้เถงมันตายองค์ตั้งขึ้นตั้งลงปะนั่น พระองค์เป็นผู้นำพระองค์ตรัสอยู่บ่อยครั้งว่าคนเราเป็นผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แต่นโยบายครับนี่เคยพูดครับ นายเต้งคนเราเป็นผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แต่นโยบายนะนายเต้งเคยพูด เคยพูด มาตั้งปี เบาๆนะนายเต้ง ฮะเบาๆหน่อยนะนายเต้งออกมาไม่อยากต่ำเท้าเลย ลามเลยกูกัน ขอโทษนายเต้งด้วยก็ตูดได้ม่อมไม่ไม่ผิดเลยกูขอโทษแทนพระองค์น่ะ รู้ไว้ด้วยว่าพระองค์นี่แก่แล้วพูดอะไรแต่ละคำทำอะไรแต่ละเรื่อง มักจะไม่คิดออกกันดูตัวว่าแก่แล้วลาออกแล้ว โยมได้เปลืองงบประมาณภาษีเจ้าบ้านประชาชน เขาดับหลองอีปลาอันป้อมเขาเลย ไอ้เต็งบายใจเลยไอ้เต็งอธิบายปรุงแต่ก็ใจเลย ไม่หลงนายเต็งเราขอบใจนายเต็งมาก ขอบใจเรื่องผมด่าแต่นี่นายเต็งไม่ได้ด่าหรอก นายเต็งเตือนสติเราฮะ ไอ้เรื่องก็ นายเต็งไม่ได้ด่าเรานายเต็งเตือนสติเรา จริงคนเราไปผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แต่นโยบายเราลืมคิดถึงข้อนี้เอาตีล่างคิดมั่งแหละ ไอ้หนุ่ยทุกจัดเรา ผู้นำไม่ควรใช้อารมณ์แต่นโยบาย เราลืมคิดถึงข้อนี้นายเท่ง นะ นายเท่งพูดถูกเรายอมรับคำพูดของนายเท่งมาก พระเจ้าคนเราทำผิดยอมรับผิดบัณฑิตก็ยอมรับ แต่นายเท่งจำเป็นจะต้องไปอยู่ที่หัวเมืองรอง พระเจ้าค่ะกลางกระหม่อมจะเดินทางไปอยู่ที่หัวเมืองรองสามปีแล้วกลับมาเราจะให้นายเท่งสองขั้นฮะ ไม่ความว่าปลื้มพระเจ้าค่ะสามปีกลับมาเราจะให้นายเท่งสองขั้น สามปีกลับมาม่อมผัวให้นายเท่งสองขั้นใช่ กูไม่นึกอีกเดียวว่าป้าได้เจ้านายได้เลื่อนกันเลยกู ดวงกูนี่พอที่ คนเราพอถึงเคนมัน ได้เจ้านายได้เลื่อนกันเลยกู นายเท่งพูดถูกดิพระเจ้าค่ะ ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ไม่โกรธผม ไปอยู่กับมังรองสามปีกลับมานะนายเท่งพระเจ้าค่ะถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ ไม่นึกอีกเดียวกูว่าป้า นายเท่งนี่ฉลาดจริงๆอ๋อเข้าข้างไอ้เท่งก็แล้ว เข้าข้างไอ้เท่งนะ เราหนังเที่ยงเปล่าเปล่าเปล่าเจอเราเที่ยงมังไม่ไปเข้าข้างไอ้เท่ง อีไปอยู่กับไอ้เท่งอะพอยหัวใจงอ พอยถ้าไปเป็นเมียน้อยไอ้เท่งพอยถ้า เท่งเออ นี่แต่จ้านี่เหลือกับพวกเอากับเท่งเท่งเอาไหมยินดีจะเมื่อกับอ่อยเท่งว่ะ กูตัดหัวเลยจริงเหรอเหรอ ได้จ้องกันเลยแพ้พ้นจะตา จำคำแกแม่จอนลูกนั้นแล้วนำไปคิดว่ามันจริงเหมือนแกแม่เล่งไหม ชาริยาลูกของแม่เธอไม่มีโอกาสจะได้เห็นหน้าพ่อ พ่อเธอนี่ตายตั้งแต่แม่ท้องเธอได้สามเดือนลูกนะ เออลูกเออพ่อเธอนี่เป็นทหารตายไปในศึกสงครามสนามรบ ยุคนั้นทำไมนั้นรัฐบาลเขาขาดการดูแลขาดการช่วยเหลือครอบครัวของเราก็ลำบากพอสมควร แต่แม่ก็สามารถเลี้ยงดูชาริยาให้พ้นจากปากเยี่ยวปากกาได้ลูกเออ แต่ก็ต้องจ้างเธอ เธอไม่มีผัวเหมือนเพื่อนเงินนี่คือปมด้อยของเธอลูกนะ แม่ไม่โรยตำปลือจ้องจ้านลูกกับจ้องจ้านนะนะแต่ตอนนี้แม่ก็มีแฟนใหม่แล้วนี่นะอย่าเรียกแควนนะลูก แค่เลยบัดซี่เรียกผัวได้เลยนะ ตอนนี้แม่มีผัวใหม่แล้วเออลูกเออ นั่นก็คือพ่อการเออ แม่คิดพิษนัดแหละลูกเออแกเอาคนพันนายการมาทำผัว เออลูกเออตอนแกแม่เป็นไม้ไม่ไม่ตามใจเคยมาจีบไปก็ตั้งปี คำว่าแม่ไม้ตอนนี้มันแรงกว่าเด็กเจ้า ลูกคิดแล้วว่าตอนแกแม่เป็นไม้ไม่ไม่ลูกเออตามใจเคยมาจีบแม่ก็ตั้งปีตาจิตก็ยังมาจีบแม่เลย เคยเล่าตาที่นั้น อยู่น้อมในเกิดนี่ก็ตามหมายกำลังใจกัน อันในตอนแกแม่เป็นไม้ไม่ไม่ตามใจเคยมาจีบแม่ก็ตั้งเป็นขนาดลุงเอี่ยมกำการวัดนู้นยังมาจีบแม่เลย อันนี้ ขนาดน้องเบ้าตาวีน้องเบ้าเตวียังมาเวียนแม่เลย แต่แม่ไม่จนแม่ไม่รักเพราะก็ไม่ใช่สเปคก็แม่ จนว่ากระทั่งมาพบนายการนายการมันมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาจากภาคอีสาน ตอนแกมันมาอยู่บ้านเราไม่ไม่เบนมันทำงานทำการเอางานเอาการ ลังจูกว่านาจูดินนักเอาเบาจูทำการทำงานอยู่ตลอดเวลา
เก่งกับหนุ่ยมาคุยกันแล้วฉันเพื่อนที่ เก่งกับหนุ่ยคุยกันแล้วฉันเพื่อนที่เก่งคนดียิ่งดู เก่งนายิ่งโยโล อุ่นกองเต็งน่าเป็นนายกอบต เก่งอยู่โลจริงนะโลไม่ปัญญาปัญญัง เล่กลางกลางเต็งอยู่เหมือนดารา เล่กลางหน้าเต็งอยู่เหมือนพระเอกในหนังรัง โปเลใจเล็กว่าน่ารักยังโปเลใจกว่าน่ารังเรือเก่งอยู่เหมือนนกงังที่ปลายเจยแหม่มึงเลย เหมือนปี โยกูขึ้นต้นช่วยปนลงตายมันกับเปรต โยให้มันดีเลยโยให้ได้กินรีเจนตี้สักเบนตี้ โยเพื่อเต็งเลใจกว่าน่ารังเต็งอยู่ล้อเหมือนน้องเหล็กพัวน้องไม้ปะนะ เลยไม่ดีว่า อันนี้เลยไตเบอร์มึง ไอ้นู่นน้อยนี่มันกลับดีนี่นั่งแต่เรื่องเรื่องมันกลับบูเนี่ยนี่ถ้ากลับมาดีเป็นนายนั่งบายบายเลยมึงกูนี่เอออย่าปักอัดอยู่แล้วนี่บนนายนั่งนี่เออ มึงไม่รู้เตี้ยจริงว่ากูเป็นนายนั่งไม่ใช่รู้เตี้ยโอ้รู้จ้ะตานี่แหละกูเก่งกับนั่งประตุม กูเก่งกับนั่งไรก็นั่งประตุมมึงเจอนั่งไรกูเจอนั่งปะกุด แกปะต้มกูปะกุดอะไรเต็มต่อเลย เคยแกล้งกันแล้วแกล้งกันแล้วเคยรับมาแกล้งผู้ใหญ่บำเรอ ผู้ใหญ่บำเรอรับมาแกล้งเออแกล้งกับนั่งประต้มพ้นของการแกล้งพ้นของการแกล้งว่ากรรมกูยอมรับว่ากูเตี้ยเปรียบนั่งต้มอีก ไปว่าดึกนั่งต้มได้เปรียบกูอีกเออ เดี๋ยวนั้นเมื่อมึงเปแต่ต้วนใจอย่าแลกเรื่องเปแต่ต้วนเลยบัดตี้เขากูแกได้เปกูยังโกรธผู้ใหญ่บำเรออยู่เลยปันเพื่อกูได้เปโปรแกน ว่าแล้วผู้ใหญ่เออกันรับนั่งแกล้งยกลุงเดียวก็พออย่าต้องยกตรงโรงเลยแล้วนั่งแกล้งตรงโรงแล้วยกมือโรงเดียวยกตรงจันกันเลย นั่งต้มกับตาบนกูนั่งกับตาหลังคนเล่ตาเวลานับกับเบอร์กันนี่โอ้ จริงกันนะนี่วางนี้ติดอยู่มั่งไม้นะนั่งอ๋อติดก็จบ ติดก็จบเออกลางก็ตัวนะนั่งติดนั่งหนูก็ตามอ๋อนั่งกันเออเออนั่งติดอยู่คืน ติดคืนเดียวแต่นะคืนเดียวกำได้ติดแต่ หันร้อยก็ละหันขึ้นบ้านไหมโตเลยอ่ะไม่รู้ก็ยังต้มเตอยู่เลยอ๋อ แม่ไม่รู้ก็ต้มมายกพี่น้อยนู่ ตายเออแล้วมึง แล้วมาหากูแล้วใจไม่โตมาก่อนฮะมาหากูใจไม่โตมาก่อนกูแบบว่ามาให้มึงเจอปรีนะ อะไรก็มาให้มึงเจอปรีเจอปรีเพื่อแต่ว่ามาถึงเห็นจึงตกใจตื่นเต้นเจอปรีอย่าไปไม่ใจเจอปรี อ๋อเจอปรีเออ เดี๋ยวมึงมาเนอะเนี่ยฮะมึงมาแต่น้อยมึงบ้าเลว บ้าเพื่อกูได้ต้องตามมึงว่ามึงมาแต่ไหนนี่บ้านกูกูนั่งอยู่นี่อ๋อ เห็นไหมกูก็รวยได้เร็วไหมเจือนไม่แล้วนี่จริงเจือนเอออันนี้ทำไรก็ไม่ประสบความสำเร็จมึงต้องกุนกูนี่เหยียดแม่มกูเห็นแล้วว่าจนนี้มันจำจนธรรมดาจ้ะจนเปลือจนดับอิดมุงเบืองเนี่ย จนเปลือจนดับอิดมุงเบืองจนตาวอนแล้วเนี่ย ยันมันเว้นกว่าป้านั่นเออเพื่อนก็ไปต่อเด้ได้ปูได้ปลาเหยียดแม่มตัวเต่าเต่าเก่ง มึงไปต่อเด้กับกูดูได้เด็กเปรตไอ้ไรมา ไอ้เต็งอะป้ามาใจไม่รู้เด็กดีโรแก่ตายแล้วมึงบ้าไหมอะเพื่อนก็ปบลูกมาเพื่อนยังเก็บเพื่อนปบลูกแมวเพื่อนยังเก็บเราปบลูกคนนี้ไม่ป้ามาปลื้ออะได้รู้ป้ามาใจ เอออันนี้ตัวเองกับป้าไม่รอดอย่างนี้ป้าเด็กมาปล่อยหด แล้วมึงทำไรบางเนี้ยกูเออบางนี้ไม่ได้ทำอะไรมึงวะอันนี้ไปเบรกมายังไปเบรกมายังเออไปเบรกมายังอย่างเบรกมาบางนี้หยุดแล้วเธอหยุดเพื่อนเอาเปรียบแต่ห้อง เอาเปรียบเพื่อมึงลองกินเล่ไม้หน้าอกหน้าเจ็ดหน้าแปดเพื่อนจริงเบรกกันจัดเว้นว่ากูนายร้อยหน้าว่าเบรกไม่รอดเออ ยังไม่หน้าว่าเบรกไม่รอดนี่กว่าป้านักใจอีด อันเล็ดทำได้หลามั่งนี่ใกล้กับก้าวทำไรก็ใกล้กับก้าวใกล้กับก้าวเออยังใกล้มาหยุดแล้วเราผู้หยุดไปลาดปู่ไหว้เรียกมันตันดุง อันนี้ต้องคนเมียว่าเจอตั้งดมตั้งปักว่าแคว้นเล่รถไม่จะเห็น เหยียดแม่ไปใกล้จึงกล่องจ้าอันนี้แม่เหยียดว่าใกล้แก่กำมึงรู้มาใกล้กองเม็ดได้กำไรแต่ได้ได้แต่ได้ที่ที่เป็ดบาท ต่ำเหยียดแม่มเลย นั่นเออเดี๋ยวรถไปไหนแล้วรถจอดเคยกี่เต็มเม็ดแล้ว ไอ้เจงไปกรุงเทพว่าไปไปทำไรกรุงเทพไปจ้าปานมักกะวานไป ไปตำรวจไปไปโคจัดไปโคจัดเออมึงอ่ะป้าปกว่าที่เรื่องอ่ะกูเพื่อน แม่มึงยัดกูไปโอ้แกนู้ไว้ ไปโอ้อยู่แกนู้เออ อันวันนุกไก่รอกที่กูเปลี่ยกูไปแล้วกูมันจะไปเมื่อโบพันธมิตรนี้เพื่อกูบุกถึงมันจะมักโตเดี๋ยวบุกเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะอันนี้มุนนุ่มตั้งยิงมันหนักจึกจ้ารามลาวได้บูบูไปซะ ไม่กลัวกูไม่กลัวไม่กลัวเออกูไปให้ตึงนี่ไปตำรวจกูไปตามจะมักตามมาเพื่อว่ารถกูนู่นป้าไปน้อย อันนี้ไม่มันนี่ใจแล้ว มึงลองกินเลยสิบโลต้องกันหกโลต้องกันจอดแล้ว กองมึงกองโบกลางบ้านนู่น จอดไม่มันใจไม่มันใจเออเดี๋ยวกูไปตามกันเลยว่าโตไปกันมันเป้งเปรียดอยู่ป่านนี้รถที่ป้าไปน้อย มึงไม่ต้องไปกรุงเทพไปเหนื่อยอยู่ไม่ต้องไปเจ้าขารถตามกูนี่เดี๋ยวกูตอบเต้นสมัครเองว่ารถนี่ป้าไปน้อยเวลาไม่มันนี่ใจฟังให้ดีนะครับ ผมชื่อหนูนุ้ยเดินทางมาจากภาคใต้ อยากจะมาถามท่านนายกสมัครอันว่ารถไม่มีมันเตยแล้วจะพาไปไหน ฟังแล้วตอบมาดีนะครับท่านนายกหมู่บ้านแม่มึงเลย